เมื่อระฆังแห่งการแข่งขัน มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ เริ่มดังขึ้น มอร์ฟิน รัชรินทร์ อุดคำเมือง ผู้อำนวยการกองประกวด มิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีไม่รอช้า รีบหาแสงผลักดันให้สองสาว ยุวเฟิร์น มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร และมะปราง มิสแกรนด์สระบุรีเต็มที่ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมายุวเฟิร์นเพิ่งปล่อยเพลงแพ้ก็แค่เธอฮัชชิลก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามสุดๆ ล่าสุดถึงคิวของมะปรางสุนทรี มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบสี่ ขอฟาดบ้าง กับเพลงสไตล์ T-Pop สุดร้อนแรง กับเพลง Excuse Me โทษทีนะคะ โดยได้โปรดิวเซอร์มือดีอย่าง ดี เจ บี มาจัดเต็มความแซ่บให้ ด้วยเนื้อหาเพลงที่บ่งบอกว่ามะปรางคือที่หนึ่งไม่เคยเป็นรองใครในทุกเรื่อง รวมถึงเรื่องของหัวใจที่ไม่เคยยอมให้ใครเช่นกันครับ
ฝากติดตามด้วยเพลง Excuse me โทษทีนะคะ
อ่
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 า
ากับซีนของวันนี้มันเป็นซีนเกี่ยวกับอะไรไงคะ
า ห้องนอนค่ะ
เอ
เออ
เออก็จะมีแบบเคลียร์คลอกันนิดหน่อย
อ เอ
เออ
คลอเคลียร์ใช่อ่าคลอเคลียร์เคลียร์คลออ่า
อ เออและเห็น
แปลว่าแปลว่าจะมีหวานหวานให้กับแฟนคลับได้ดูด้วย
อ่ะ
อ่าได้ดูแน่นอนทั้งมีทั้งความแซ่บความ
อืม
อืม
เร่าร้อนโอ้
อืม
เออ
เต็มครบรสแน่นอนกับ เอ็ม วี เพลงนี้ค่ะ Excuse me ค่ะ
ปล่อยไป
พูดถึงแนวเพลงนิดนึงมันเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรทำไมมันถึงต้องมีฉากแบบนี้อยู่ในเพลงด้วย
ก็มันเอาจริงคือมันเหมือนตัวเรา เราเป็นคนที่แข็งแรง เข้มแข็ง
อืม
แกร่ง
อืม
เพลงนี้ก็คือสื่อถึงเราเลยแบบว่า ผู้ชายคนนี้ของฉันนะ อย่ามายุ่ง
อ่
อืม
อะไรประมาณนี้
า
เอ็มวีได้ก็ได้พี่เมฆมาด้วย
แล้ววันไหน เออ
ใช่ค่ะ ไม่คิดว่าจะได้พี่เมฆมา คือแม่ติดต่อไปนานมากกว่าเขาจะ confirm มา
อืม
อืม
เออ
ก็ ดีใจมาก
เออได้ร่วมงานกันเป็นไงเออ
เราตื่นเออเป็น
ได้ร่วมงานกันก็รู้สึกว่าพี่เมฆน่ารักมากนะคะ ให้ความร่วมมือดีมากๆเลยค่ะ
อืม
อืม
ไม่มีแบบว่าโอ๊ยร้อนไม่มีแบบอย่างนี้เลย เขาบอกว่าสบายๆเลยลูกไม่ต้องซีเรียสอะไรประมาณนี้
เวลาเข้าคู่นี่เขินไหมอะ
เออ
เขินค่ะ ตอนแรกซีนแรกมาเลย คือแบบอย่างนี้เลยเขิน
โอ้
เออ
ตาจ้องตาเลย
มาก เท่านั้น
เออ
เคลียร์คลอแบบ โอ้
โอ้ย
เออ
ถึงตัวอย่างนี้เลยค่ะ
อยากดู
อยากดูไหม
เอ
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 อ
อ
อ
เดี๋ยวรอปล่อยค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราปล่อยเพลงออกมาเราจะมีกิจกรรมอะไรให้แฟนๆมาเล่นไหมเพราะว่าอย่างของตัวยูเฟิร์นเขาก็มีนะ
ค่ะ
อืม
ให้มีแบบมีมาชาลง challenge เนอะ
เฮ้ย เราก็ไม่น้อยหน้าเขานะเราก็มี
เออ
challenge ของเราเหมือนกันค่ะ
อืม
เออ
คือเต้นท่อนฮุก excuse me โทษทีนะคะ
เออ อันนี้โชว์ให้โชว์ให้ดูนิดดูนิดนึงได้ไหม
อ่า อ่าได้เดี๋ยวให้นิดนึง
นิดนึง
อ่านิดนึงขอนิดนึง
excuse me อ่
อ่า
อืมอ่า
า
อันนี้เป็นน้ำจิ้มของจริงพอนิดนึงจริงๆ
ถูกต้อง นิดนึงเพราะว่ามันลงไม่ได้ไงเดี๋ยวมันต้องลงอย่าง
อ๋
เอ
นี้นะ
อ
อ
โทษทีนะคะ นะคะ นะคะ
เออ
อ่าประมาณนี้
แล้วแล้วเรื่องของรางวัลเราเป็นไงถ้าแบบว่าใคร challenge ได้ถูกใจจะได้อะไรยังไงบ้าง
อ่าสำหรับของเรานะคะ ถ้าใครที่มี engage สูงสุดในช่อง TikTok ก็รับไปเลย
อืม
หนึ่งหมื่น บาทพร้อมติด
อืม
แฮชแท็ก excuse me x มะปรางค่ะ
อ่าฮะ
เออก่อนหน้านี้ทุกคนจะรู้จักมะปางในแนวที่ออกเพลงลูกทุ่งนิดนึงแต่เพลง
ค่ะ ค่ะ
Excuse Me นี่มันจะออกแนวดูแบบทันสมัยจะไม่ใช่เหมือนแบบเดิมเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ไม่เดิมแน่นอนเพราะว่าเราเอา
ฉีกนะ
อ่า
ความแบบสากลเข้ามา
อืม
ด้วย ก็จะมีแบบ
อืม
ให้อยากให้ทุกคนติดตามมากเลยเพราะว่าหนูทุ่มเท หนูทุ่มเทกับเพลงนี้มากเลยทุกคน และอยากจะบอกว่าซีนแต่ละซีนเราทำออกมาดีมาก
เออ
detail ทุกอย่างคือดีมาก
อืม
อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะคะ Excuse me ค่ะ
มันยากไหมเออ
ส่วนตัวเรามีส่วนร่วมอะไรกับเพลงนี้บ้างคะ
เออ
ส่วนตัวคือเราบอกเขาว่าขออะไรก็ได้ที่ให้มันบ่งบอกว่าเป็นตัวหนู
อืม
อืม
ก็คือขอโทษนะคะ เหมือนหนูแบบว่าขอมามะจัดให้อย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันก็คือแบบว่าถ้าคนขอมาหนูก็จะจัดให้เลยเหมือนแคมเปญที่บอสบอก
อืม
สามแสนห้าโดน <laughs> โดนสตอรี่ส้มไป
เออ
โอเคบอสขอมามะก็จัดให้
อืม
เออ
เพลงนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าแม่ขอความแซ่บมา
อืม
มะก็จัดให้ อ่าประมาณนี้
เออมันจะกลายเหมือนลบภาพเดิมของเราเลยไหมที่แบบว่าทุกคนจะจำเราแต่ว่าเออเป็นนักร้องแบบสไตล์แบบลูกทุ่งออกลูกทุ่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยลูก
อืม เอาจริงคือหนูไม่ได้ร้องลูกทุ่งมาตั้งแต่แรก
อืม
หนูร้องเพลงแบบว่ามั่วซั่วตัวมั่วไปหมดเลย
เหมือนเออ
อืม
<laughs> หนูร้องทั้งเพลงแบบเพลงอินโด เพลงจีน เพลง
อืม
ร้องไปหมดเลย เอาจริงคือภาพจำของเราคือเป็นนักร้อง
อืม
แต่ไม่ได้ระบุว่าเราเป็นนักร้องลูกทุ่งสากลหรือว่า
อืม
T-pop อะไรประมาณนี้ไม่ได้
อืม
อืม
บ่งบอกใช่ค่ะ
อืมแต่เพลงนี้ก็คือจะชัดเจนมากขึ้น
ทุก ชัดเจนมากขึ้นว่าสไตล์ของเราเหมาะกับแบบนี้
อื
ใช่ค่ะ
ม อันนี้เราคาดหวังมากน้อยแค่ไหนกับ เอ็ม วี อะ
โอ้ยคาดหวังมากอยากให้เนี่ย <laughs> อยากให้หนึ่งเดือนสักหนึ่งเดือนหรือหนึ่งถึงสามเดือนเนี่ยอยากให้หนึ่งล้านวิว
อื
อ่า
ใช่
ม
ค่ะ ช่วยกันปั่นวิวนะคะ
อ่า
<laughs>